สวัสดีครับ ขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับประสบการณ์การเกษตรแห่งอนาคต ด้วยการปลูกต้นภูพานเฮ พืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณ ต้นภูพานเฮนี้มีความพิเศษที่สามารถตัดยอดมากินได้เหมือนยอดมะพร้าว และหลังจากตัดแล้วก็ยังสามารถแตกกอใหม่ได้อีก ทำให้ต้นไม่ตายและยังคงให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง ต้นภูพานเฮนี้ให้ผลที่มีรสชาติอร่อยคล้ายเกาลัด และสามารถเริ่มให้ผลผลิตได้ภายในเวลาเพียง 1-3 ปีหลังจากปลูก ที่สำคัญคือคุณสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานถึง 50 ปี ทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและยั่งยืน นอกจากนี้ต้นภูพานเฮยังเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมในประเทศไทยมากกว่า 10 ปีแล้ว โดยมีรายการทีวีหลายช่องมาถ่ายทำ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จและผลผลิตที่ดีในประเทศไทย คุณสามารถปลูกเพื่อกินเอง ปลูกเพื่อประดับ หรือปลูกขายเพื่อสร้างรายได้ และข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจปลูกต้นภูพานเฮเพื่อการค้า หากคุณปลูกมากกว่า 100 ต้นขึ้นไป ทางบริษัทของเรายินดีที่จะรับซื้อผลผลิตจากคุณ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าการลงทุนของคุณจะมีผลตอบแทนที่แน่นอน ทางบริษัทของเรายังมีทีมส่งเสริมที่พร้อมให้คำปรึกษาและสนับสนุนทั่วประเทศ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในทุกขั้นตอนของการปลูกและการดูแลต้นภูพานเฮ อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติทางการเกษตรกับเรา และเริ่มต้นสร้างรายได้ที่ยั่งยืนกับต้นภูพานเฮได้แล้ววันนี้